ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยต์ได้เลย สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการปั้น Black Swan กันนะครับผม เราอธิบายกันง่ายๆก่อนนะครับ Black Swan เนี่ยเป็นตัวธาตุลมลบล้าง ก็ damage หลักของ Black Swan เนี่ยจะเป็นการทำปฏิกิริยา DoT นั่นเองนะครับ ซึ่ง DoT ของ Black Swan เนี่ยจะถูกเรียกว่าสถานะศักดิ์สิทธิ์นะครับ Arcana เนี่ยหรือว่าสถานะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ damage หลักของ Black Swan เนี่ยจะอยู่ที่พรสวรรค์นะผมแอดอธิบายสั้นๆนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับพรสวรรค์เนี่ยมันบอกว่าเมื่อเริ่ม turn ครับจะแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยซ้อนได้ทั้งหมด 50 ขั้นนะครับผม แล้วก็เมื่อถึง turn ศัตรูเนี่ยจะทำความแรงขึ้นอยู่กับ Attack ของ Black Swan นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสถานะอยู่ 3 ชั้นนะครับ จะสร้าง damage และแปะสถานะให้กับตัวใกล้เคียงด้วยนะครับ 1 ชั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า 7 ชั้นก็จะไม่สนใจป๊อปพลังป้องกัน 20%นะครับผม นี่คือพรสวรรค์ damage หลักเนี่ยอยู่ที่พรสวรรค์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดแนะนำให้อัพเต็มก่อนนะครับก่อนที่คุณจะอัพอย่างอื่น แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะปล่อยอย่างอื่นไว้1นะทุกคนให้อัพเอาไว้ที่ base มันนะครับ อย่างเช่นโจมตีปกติเนี่ยก็ไว้ที่4นะครับพรสวรรค์ไว้ที่6ulti ไว้ที่6นะครับ แล้วก็ skill ต่อสู้ไว้ที่ 6 อย่างเงี้ย แล้วก็ไปอัพพรสวรรค์ให้เต็ม 10 ก่อนนะครับ คุณจะทิ้งไว้1นะ เดี๋ยวมันแย่ <laughs> เดี๋ยวมันจะเล่นยากนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันที่ skill ต่อสู้ครับ skill ต่อสู้เนี่ย จะสร้าง damage ให้แก่ศัตรู 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์เนี่ย1ชั้นนะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ skill ท่าไม้ตายนะครับ skill ท่าไม้ตายเนี่ยบอกว่านะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเปิดเผยนะครับสถานะเปิดเผยเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยเมื่อเข้า turn ตัวเองเนี่ยจะโดนสถานะพวก DoT แรงขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยนสถานะศักดิ์สิทธิ์ครับให้กลายเป็น DoT ธาตุลมธาตุกายภาพนะครับธาตุไฟแล้วก็ธาตุไฟฟ้า2 turn นะครับนี่คือความสามารถมัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของศัตรูเนี่ยมันจะไม่ reset สถานะ ศักดิ์สิทธิ์1ครั้งนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยสถานะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเมื่อเริ่ม turn ศัตรูเนี่ยมันจะทำ damage เสร็จปุ๊บมันจะกลับไปเป็น 1 ชั้น แต่ถ้าคุณกดท่าไม้ตายนะครับ มันจะไม่ reset 1ครั้ง นะครับนี่คือความสามารถของท่าไม้ตาย เรามาดู test อันใหญ่นะครับของ Black Swan กันก่อน test อันใหญ่นะครับทางฝั่งขวามือบอกว่าเมื่อศัตรูเป้าหมายเข้าสู่การต่อสู้ครับจะมีโอกาส 65% ที่จะติดสถานะศักดิ์สิทธิ์ 1 ชั้น ทุกๆ 1 ครั้งที่เป้าหมายได้รับ damage ต่อเนื่องนะครับผมใน 1 การโจมตีของฝ่ายเรานะครับจะทำให้มีโอกาส 65%ที่จะติดสถานะศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นอีก 1 ชั้น โดยใน 1 การโจมตีเนี่ยจะติดไม่เกิน 3 ชั้น นะครับหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดว่า Black Swan เนี่ยแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะครับแล้วมีคนไปดึง DoT นะครับอย่างเช่นเซโปกด skill ต่อสู้ไปดึง DoT ลมเฉือนขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคุณมีเซโป E4 นะครับหรือว่าลูก้าเนี่ยใช้ พรสวรรค์ของตัวเองดึง DoT กายภาพขึ้นมา หรือว่ากุ้ยหนันเฟยกด ulti เพื่อดึง DoT ไฟขึ้นมา อันนี้จะทำให้สถานะศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ซ้อนทับเพิ่มได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสามารถอันนี้นะครับมันเลยบ่งบอกว่าการที่คุณมีตัวที่ ดึง DoT ของตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยมันจะทำให้สถานะศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งในแต่ละหนึ่งการโจมตีจะไม่เกิน 3 ชั้น ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ทำให้ติดได้ถึง 3 ชั้นเนี่ยมีตัวเดียวเลยคือคาฟก้านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถแปะสถานะ DoT ได้ เยอะๆนะครับผม ก็คาฟก้าก็จะโจมตีครั้งเดียวก็จะขึ้น 3 ชั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ trait เม็ดบนนะครับ trait เม็ดบนบอกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น โดยที่จะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 60%ของอัตราการสร้างสถานะครับ โดยสามารถสร้าง damage สูงสุดได้ถึง 72%ตรงนี้บอกว่า อัตราการสร้างสถานะของ Black Swan เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น damage ได้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ประมาณ 120%คุณมีไม่ถึงก็ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ขอให้ใกล้เคียงหน่อยแล้วกัน เทสามฝั่งซ้ายมือนะครับ เมื่อปล่อย skill ต่อสู้โจมตีศัตรูที่กำหนด 1 ตัวนะครับผม ที่ติดสถานะลมเฉือนเสียเลือดเผาไหม้หรือช็อตไฟฟ้า แต่ละสถานะจะมีโอกาส 65%ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นอีก 1 ชั้น แต่ว่า monster เนี่ยมีสถานะพวก เสียเลือดเผาไหม้หรือว่าลมเฉือนหรือว่าช็อตไฟฟ้าเนี่ยแล้วคุณกด skill E เข้าไปปึ้ง นะครับ มันจะมีโอกาสที่มันจะสามารถแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์จาก skill ต่อสู้ 1 1 แล้วนะ แล้วก็มีโอกาสแปะเพิ่มอีกจาก trait ฝั่งซ้ายมืออีก 1 ชั้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือความสามารถของ Black Swan ทีนี้นะครับตำแหน่งของ Black Swan เนี่ยแอดพูดตรงๆก่อนนะครับตำแหน่งของ Black Swan เนี่ยเป็นตัวที่แปะ DoT และเป็นตัว debuff เป็นตัวแปะ DoT และเป็นตัว debuff ในตามปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คุณเล่น ตี้ DoT นะครับคุณจะมีหัวหัวมีครับก้าแล้วก็มีตัวที่แปะ DoT เพิ่มอีกหนึ่งตัวถูกปะนะครับแล้วก็ตรงตำแหน่งของ Black Swan เนี่ยโดยปกติแล้วจะเป็นเปล่านะครับ ซึ่งทีเนี้ยการมาของ Black Swan เนี่ยทำให้คุณถอดเปล่าได้เลย เพราะว่ามันตำแหน่งเดียวกันนะครับเปล่าลด def ได้ Black Swan ก็ลด def ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของ Black Swan เนี่ยยังทำสถานะศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย ก็จะมี damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตัวละครที่สำคัญในทีมนี้นะครับมันคือคาฟก้านะครับผมถ้าคุณมีคาฟก้าเนี่ยแอเชียมากๆในการเปิด Black Swan แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคาฟก้าเนี่ยแนะนำว่าพิจารณาก่อน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากจะเล่น ตี้ DoT จริงๆนะครับไม่มีคาฟก้าข้าม Black Swan ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นตี้ DoT จริงๆ หรือว่าคุณอวยตัวของ Black Swan คุณเปิดได้เลยเหมือนกันนะครับแล้วรอคาฟก้า rerun มานะเพราะว่าคาฟก้าเนี่ยจะทำให้ Black Swan เนี่ยเก่งขึ้นอีก อันนี้พูดเลยนะครับเพราะว่าการที่ไม่ได้ใส่ไปกับคาฟก้าเนี่ย damage มันจะช้าลงเป็นเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงซะถ้าเกิดว่าคุณเล่นตี้ DoT เนี่ยคาฟก้าคือตัวสำคัญ นะครับอ่ะทีนี้ รู้หน้าที่ของ Black Swan แล้วนะครับเราไปดูที่ของใส่นะผมของใส่ของ Black Swan เนี่ย Relic เนี่ยใส่ได้เซตเดียวเลยนะครับคือเซต DoT นะครับผมเซต DoT เนี่ยมันบอกว่า ใส่ 2 ชิ้นเนี่ยเพิ่ม Attack 12%นะครับใส่ 4 ชิ้นเนี่ยทุกครั้งที่ศัตรูได้รับ damage ต่อเนื่องครับ1เอฟเฟกเนี่ยจะทำให้เพิกเฉย def 6%นะครับไม่เกิน 3 ก็คือเพิกเฉยไม่เกิน 18%นะครับอันนี้สรุป ง่ายๆ สั้นๆนะครับใส่เซตนี้เซตเดียวนะครับเซตอื่นไม่ต้องใส่นะครับผมแล้วทีนี้เสื้อนะครับให้ใส่เป็นอัตราการสร้างสถานะ เพราะว่า Black Swan เนี่ยเปลี่ยนอัตราการสร้างสถานะให้เป็น damage ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Black Swan ต้องการแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ชัวร์ๆนะเพราะนั้นเนี่ยใส่อัตราการสร้างสถานะคุ้มที่สุดแล้วนะครับรองเท้าเนี่ยแนะนำเป็น speed นะครับเพราะว่า Black Swan จะได้เข้า turn มาและแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์รัวๆแล้วก็ช่วยการฟื้นฟูพลังงานตัวเองด้วย เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคุณอยากจะกด ulti มากๆนะครับเพื่อล็อกสถานะศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้ลดลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ลูกแก้วเนี่ยแนะนำว่าเป็น เพิ่ม damage ลม นะครับถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ก็เป็น attack ไปแล้วกัน แต่ ก็จะเบากว่า damage ลมประมาณ 3%นะครับไม่เกินตรงนั้นแหละนิดเดียว นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีลูกแก้ว attack สวยๆแนะนำว่าใส่ไปได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประดับที่ดีที่สุดมันจะเป็นประดับของโลก 5 ประดับที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นประดับอันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นประดับของโลก 5 นะครับทำให้อัตราการสร้างสถานะเพิ่มขึ้น 10%นะครับ พร้อมทั้งเพิ่ม Attack 25%ของอัตราการสร้างสถานะในปัจจุบันด้วยนะครับ ซึ่งจะเพิ่มได้สูงสุด 25%นะครับซึ่งเพราะนั้นอันนี้แรงสุดนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ย relic โลก 5 เนี่ยเราไม่ค่อยฟาร์มกันนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ อันนี้มันเป็นตัวแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ ที่ใส่แบบจริงๆจังๆ แล้วมันแรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ฟาร์มจริงๆเนี่ยแนะนำว่าคุณถือประดับของโลก 8 ได้นะครับ โลก 8 เนี่ยเพิ่ม attack 12%นะครับ แล้วก็เมื่อความเร็วของผู้สวมใส่มากกว่าหรือเท่ากับ 135 160 นะครับ จะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น 12-18%ใส่อันนี้ไปก็ได้นะครับ แต่ว่า เบากว่าของโลก 5 นะครับ เบากว่าของโลก 5 แต่ว่า ตรงของโลก 8 เนี่ยมันฟาร์มแล้วมันดีกว่าไง ตรงของโลก 5 แอดก็ไม่เชียร์ฟาร์มเหมือนกัน แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยยังไงคุณก็ต้องทำ speed อยู่แล้วนะครับ Black Swan เนี่ยอย่างน้อย speed 134 เพื่อใน1 turn เนี่ยคุณสามารถออกโจมตีได้ 2 ครั้ง ยังไงคุณต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ของโลก 8 ไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีของโลก 5 จริงๆ
また少し
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีของโลก 5 เนี่ยมันจะไม่ต้องซีเรียส
記憶が取れてきました。
speed ให้มันไปถึง135 นะครับเล่นแค่ 134 ก็พออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะแล้วทีนี้ถ้าถามว่าเอ้ยพี่ speed เนี่ยเกินได้ไหม เกินได้นะครับ เกินได้เลยนะครับ คุณสามารถเล่นให้เกินได้เลยนะครับ speed ของ Black Swan เนี่ยคุณเล่นเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่อย่าต่ำกว่า 134 แล้วกัน แค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับ Light Cone นะครับผม Light Cone เนี่ยแอดใส่เป็นของ แอดใส่เป็นซินโนบูฟ4ดาว ซึ่งได้มาจากกิจกรรมเมื่อ patch 1.1 นะครับแอดว่าผู้เล่นใหม่ไม่น่าจะมีหรอก เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ Light Cone เนี่ยถ้ามันบอกว่าทำให้อัตราการสร้างสถานะของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นเนี่ยอันเนี้ยดีทุกอันนะครับเพราะว่า Black Swan เปลี่ยนอัตราการสร้างสถานะเป็น damage ได้ นะครับเหตุผลที่แอดใส่อันนี้เนี่ยเพราะว่าเมื่อผู้สวมใส่โจมตีเป้าหมายที่ถูกลด defense ลงนะครับจะฟื้นฟูพลังงาน 8 หน่วยทุกคน นี่เป็นเหตุผลที่แอดใส่เลย นะครับเพราะว่าแอดต้องการวน ulti นั่นเองเพราะ Black Swan ของแอดเนี่ยมันไม่ได้แรงมากนะครับมันไม่ได้แรงมาก trait ก็ยังอัพไม่เสร็จนะทุกคนจะเห็นว่ามัน 8 7 6 แค่นั้นเองนะครับ relic เนี่ยก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสร้อยของแอดก็เลยเป็นฟื้นฟูพลังงานเล่นมา support คาฟก้าล้วนๆทุกคน ถ้าเกิดว่าของคุณเนี่ยแรงพอแล้วนะครับให้เปลี่ยนสร้อยเส้นนี้เป็น Attack เห็นผลดีกว่าเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าของคุณยังไม่ได้ดีนะครับให้มันเป็นฟื้นฟูพลังงานจะเล่นได้ลื่นกว่าแอด test มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเล่นตามนี้ได้เลยนะครับ แน่นอนเลยว่าให้ดีที่สุดก็ยังไงก็เชียร์เป็นประจำตัวของ Black Swan นะครับประจำตัวของ Black Swan เนี่ยทำให้อัตราการสร้างสถานะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ damage ส่วนตัวของ Black Swan เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับแต่ไม่ได้ดีเท่า E1 ถ้าพูดถึงในแง่ของทีม ไม่ได้ดีเท่า E1 E1 แรงกว่านะครับอันนี้บอกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอันอื่นจริงๆ คุณใส่อันนี้ได้นะครับของแอดเองก็ไปเอามาจากซินโนบุ๊กเหมือนกันนะครับและมันก็เกลือนะครับเปิดอันนี้มันไม่ออกทุกคนนะน่าจะเห็นกันในคลิปแล้วนะครับไม่ออกนะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็เลยต้องไปเอาของซินโนบุ๊กมาใส่ก่อนนะครับประมาณนี้ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ประจำตัว คุณไม่มีซินโนวูฟอีกอันนึงที่แนะนำเลยนะครับ ก็จะเป็นของหน้าพี่แซมโป นะครับเพราะว่าแซมโปเนี่ยจะทำให้อัตราการสร้างสถานะของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นด้วย และจะทำให้ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก 24%อันนี้จะแรงกว่าของซินโนวูฟแต่แรงกว่ากันไม่มากนะครับ แต่แรงกว่ากันไม่มาก อันนี้บอกก่อน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีอันนี้คุณใส่อันนี้ได้เลย อันอื่นแอดไม่แนะนำแล้วนะครับ อันอื่นอ่ะมันไม่มีอัตราการสร้างสถานะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีจริง ๆ อีกนะครับอ่ะอันนี้อันสุดท้ายแล้วทุกคนได้มาจาก Forgotten Hall เป็นอันใหม่นะครับแอดมองว่าโอเคเหมือนกัน นะครับมันบอกว่าหลังจากที่ผู้สวมใส่เนี่ยเพิ่มสถานะ debuff ให้แก่ศัตรูเป้าหมาย จะได้รับสถานะกลลวงนะครับ1ชั้น โดยกลลวงในแต่ละชั้นเนี่ยจะทำให้ผู้สวมใส่สร้าง damage เพิ่มขึ้น 6%และซ้อนทับสูงสุดได้ 3 ชั้นเป็นเวลา 1 turn เมื่ออัตราการสร้างฐานะของผู้สวมใส่มีมากกว่า 80 Attack ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 20%เชฟเบนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณถามว่า พี่ครับ E1 หรือว่า Light Cone ดีแอดจะตอบอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Light Cone ที่แอดว่ามาเลยนะครับ ให้คุณไปเปิด Light Cone ซะ นะครับแล้วค่อยเปิด E แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Light Cone ที่แอดว่ามานะครับ
また少し
คุณไปเปิด E ก่อน
記憶が取れてる。
นะครับ แล้วคุณค่อยเปิด Light Cone อันนี้พูดตรงๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Light Cone ดีๆใส่เนี่ย ตัวของ Black Swan เนี่ย damage มันจะลดลงเยอะนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน พี่ครับแล้ว Black Swan เนี่ย ถ้าเกิดว่า ผมเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ผมยังไม่มีตัว 5 ดาวเยอะแบบพี่เนี่ย มันสามารถเล่นได้เลยไหม เอาจริงๆมันสามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะกลายเป็น ตี้ DoT สมัยก่อนก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวของคาฟก้าเนี่ย มันจะทำให้จุด DoT ใน turn ของฝั่งเราไม่ได้เลย ยกเว้นว่าคุณจะมีตัวดึง DoT ขึ้นมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันช้ากว่าคาฟก้าแหละนะครับ เพราะว่าคาฟก้าเนี่ยดึงไม่สนอยู่แล้วว่ามันจะเป็น DoT ธาตุอะไร นะครับแนะนำว่าคุณจะต้องเล่นกับ 3 ตัวนี้ ลูก้านะครับผมแซมโปนะครับ แล้วก็กุ้ยหนานเฟย ตัวที่แนะนำที่สุดอ่ะคือกุ้ยนะครับ เพราะว่ากุ้ยอ่ะจุด DoT ตัวเองง่าย แค่กด ulti นะครับ แค่กด ulti ก็จุด DoT ไฟได้เลยนะครับแซมโปเนี่ยบังคับว่าคุณจะต้องมี E4 นะครับ แล้ว skill ต่อสู้เนี่ยจะมีโอกาสจุด DoT ลมเฉือนนะครับ ลูก้าเนี่ยมันตีเป้าเดี่ยว ประเด็น นั่นแหละนะครับ มันจุด DoT กายภาพได้โดยการใช้พรสวรรค์ตัวเอง แต่ว่า มันตีเป้าเดี่ยวไงนะครับ พอมันตีเป้าเดี่ยวอะ Black Swan อะต้องการที่จะแบบจุด DoT หมู่ไงลูก้าเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเหมาะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่แนะนำจริงๆเป็นกุ้ยครับ เป็นกุ้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเล่นนะครับสมมติว่าคุณเล่นคู่กับ Black Swan นะครับ มันก็จะกลายเป็น Black Swan 1ตัว นะครับผม แล้วก็ตัวประคองทีม1ตัว ถ้าเกิดว่าคุณเอาฟรีเลยก็เป็นนาตาชาแล้วครับแล้วทีนี้ อีกหนึ่งตัวเนี่ยฮันนะนะครับฮันนะเนี่ยช่วยสร้างแต้มได้ช่วย buff speed ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณจะใส่เซมโปให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ Black Swan เนี่ยไม่มีคาบก้าถูกไหมคุณก็เอาทั้งกุ้ยทั้งเซมโปที่คุณต้องมี E4 นะครับมาช่วยกันดึง DoT เจ นะครับเจก็จะแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วนะครับแต่แน่นอนว่ามันเบากว่าทีมนี้นะครับผมมันเบากว่าทีมที่มีคาบก้านะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคาบก้าคุณเล่นทีมนี้ไปได้ก่อนได้เลยนะครับเราต้องการตัว 5 ดาวแค่ Black Swan ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเป็นตัว 4 ดาวหมดเลยนะครับทีมนี้เนี่ยก็ใช้จบคอนเทนต์ได้เหมือนกันนะครับแอดการันตีได้เลย นะครับแล้วก็บิวเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไอ้พวกตัว DoT ตัวอื่นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ โอเคครับก็นะครับแนวทางการปั้น Black Swan นะครับผมก็มีเท่านี้เลยนะครับใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ลงมาถามได้นะครับเผื่อว่าแอดจะลืมอะไรไปหรือว่าใครจะไปถามส่วนตัวที่ เพจ Facebook MR179 ก็ได้นะแอดตอบได้ทั้งหมดแหละนะครับผมทุกคนโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจมากเลยครับถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับ Honkai Star Rail ครับไปเติมมาได้เลยที่ตุ่นมากาพอยต์นะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม